วันนี้หัวข้อของเราค่ะทุกคน ห้า ข้อดีที่แตกต่างของทีกรีน เก้าสิบเจ็ด กับชาเขียวทั่วไป อ่า เราจะได้มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ซึ่ง speaker ที่จะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับพวกเรานะคะ ตัวท่านก็ จบนะคะ คณะวิทยาศาสตร์เคมีนะคะ แล้วก็ในอดีตเนี่ยก็เป็นพนักงานประจำในตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ สามปีเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยได้มาเห็นโอกาสธุรกิจนูสกินก็ตัดสินใจลาออกทันที แล้วก็ลงมือทำนูสกินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยอยากมีอิสรภาพในชีวิตนะคะ แล้วก็ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Presidential Director นะคะ อยากให้ทุกคนกด แปดแปดแปด ต้อนรับคุณณัฐมนต์มงคลชนาสินค่ะ สวัสดีค่ะน้องไอซ์
ขอบคุณนะคะโค้ชของไอทุกระดับชั้นเลยค่ะที่ให้โอกาสนะคะมาแชร์แบ่งปันในวันนี้แล้วก็เป็นโค้ชผู้สอนงานนะคะเป็นผู้มีพระคุณของไอทุกท่านนะคะพวกเรากดสองสี่สองมารัวๆนะคะให้แก่ตั้งแต่เนาะพี่ฟอกพี่กวางพี่หมีพี่เนยพี่โป้งพี่เพนแล้วก็พี่หนึ่งพี่จินะคะสองสี่สองมารัวๆเลยนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวหาปุ่มแชร์จากเครื่องนี้ก่อนนะคะ <laughs> สวิตช์ขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวตืดตืดตืดอ่าทุกคนรอได้รอได้เนาะเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนคือจัดเวลาและตั้งใจเพื่อที่จะมาเรียนรู้ level up ในทุกๆเช้าของ Conference Call อยู่แล้วใช่ไหมคะอ่ะไหนนะคะพวกเราอยู่กันเป็นเพื่อนกันก่อนนะส่งสัญญาณให้หน่อยว่าเราเห็นสไลด์กันหรือเปล่านะคะพี่พี่หงเห็นไหมคะพี่พยักหน้าก็ได้
เห็นอะไรค่ะ
เห็นเนาะโอเคนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรานะคะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแต่ว่าหน้าจอตรงนี้ไอจะเอาเอารูปคนออกไปจากตรงไหนได้นะ <laughs> เดี๋ยวนะพอดีพอดีมันบังจอนะคะอ่ะไปยังไงก่อนอ่ะโอเคงั้นไปตามนี้เลยค่ะที่นะคะบังได้โอเคค่ะก็นะคะวันนี้เนาะที่พี่หงบอกไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ทีกรีนนะคะของนูสกินนะคะซึ่งวันนี้ทุกคนจะได้เห็นถึงความแตกต่างเนาะและได้รู้ว่านะคะทีกรีนของเราอ่ะมันไม่ใช่แค่ชาเขียวธรรมดาทุกคนมันเจ๋งมันแตกต่างและมันว้าวเพื่อให้ตัวเราเองอะค่ะกินและเราก็ดีต่อสุขภาพเรามีการบอกต่อหรือแนะนำสินค้าเราก็มีความมั่นใจว่าเราแนะนำสิ่งดีๆให้กับพวกเขานะคะดีไหมคะวันนี้เนาะนะคะต้องอ่ะเรื่องแรกเลยนะ ที่อยากจะให้ทุกคนรู้ค่ะว่าเอ่อใบชาเขียวอะที่เขาผลิตแล้วก็ใส่เข้าไปในทีกรีนของเราอะทีกรีนเก้าสิบเจ็ดของเราอะให้เราเข้าใจและเราจำไว้เลยค่ะทุกคนเป็นชาเขียวเป็นใบชาที่ดีที่สุด แตกต่างจากท้องตลาดอย่างแน่นอนดีที่สุดยังไงคะเพราะว่าใบชาของเราค่ะไม่ได้ปลูกตามแถวประเทศไทยหรือตามที่เราเห็นบนดอยนะคะเชียงรายหรือนู่นนั่นนี่นะคะแต่เป็นชาเขียวค่ะที่ปลูกในมณฑลเจอเจียงนะคะเป็นแหล่งชาเขียวที่ดีที่สุดเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศจีนอยู่ครอบครองอยู่ในบริษัทนูสกินเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งต้องบอกว่านะคะเป็นแหล่งวัตถุดิบอะทุกคนมั่นใจได้เลยค่ะชาเขียวที่เขาปลูกที่นั่นน่ะนะคะเป็นแหล่งธรรมชาติอยู่แล้วนะคะเขาควบคุมดิน ควบคุมสารเคมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เราแบบมั่นใจนะคะและปลอดภัยเขาควบคุมแบบเข้มงวดแบบสุดๆอะนะคะและอีกหนึ่งสำคัญเลยนะอันนี้รู้สึกแบบว่าโหไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ได้เป็นสายเกษตรกรนะคะแต่ก็รู้สึกประทับใจนะการที่เขาจะเก็บชาเขียวอ่ะทุกคนเขาจะต้องไปเก็บเป็นช่วงจังหวะเวลาไม่ใช่เวลาไหนก็ได้นะต้องเป็นตอนเช้าที่แดดอ่อนๆนะทุกคนลองนึกภาพตามนะนะเราเหมือนอยู่ในทุ่งชาเขียวนะตอนเช้าแดดอ่อนๆค่ะเขาถึงจะสามารถไปเก็บใบชาเขียวที่อ่อนและดีที่สุดมาผลิตในทีกรีนเก้าสิบเจ็ดให้กับเราอ่ะและก็เป็นคู่ที่หนึ่งกับสองด้วยแล้วเห็นไหมคะว่าสุดยอดขนาดไหนในการที่เขาจะเก็บใบชาเขียวอ่ะเป็นสารสำคัญที่สุดที่มาใส่ในตัวทีกรีนเก้าสิบเจ็ดอ่ะทุกคนพิมพ์สุดยอดมารัวๆให้กับใบชาเขียวที่เป็นเบอร์หนึ่งและดีที่สุดที่อยู่ในมือของพวกเราและพวกเราได้กินได้ใช้กันนะคะอ่ะและแหล่งชาเขียวค่ะทุกคนน่าจะได้เราน่าจะรู้จักชาเขียวกันหรือได้ยินชาเขียวกันมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะชาเขียวอะค่ะทุกคนมันประกอบไปด้วยแบบหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์มากๆนะคะแต่ชนิดที่พบนะคะและก็ออกฤทธิ์ที่ดีที่สุดนะใครจำได้จำนะคะใครจำไม่ได้ไปฝึกจำนะคะคือสารอีฟิกันโลคาเทชินกันเลตนะคะซึ่งเป็นสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ที่ดีที่สุดค่ะที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระซึ่งมันอยู่ในตัวทีกรีนของพวกเราเรียบร้อยแล้วนะคะและมาดูในข้อที่สองในในเรื่องของวิธีการสกัดค่ะเราได้ใบชามาแล้วใช่ไหมคะก็ว่าดีที่สุดแล้วนะคะในกระบวนการสกัดก็ต้องไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะแน่นอนค่ะเป็นวิธีการสกัดเฉพาะลิขสิทธิ์ของนูสกินเท่านั้นนะคะเป็นเทคโนโลยีที่เขาใช้วิธีการสกัดที่เฉพาะมากๆเจาะจงมากๆนะคะและก็เป็นลิขสิทธิ์ของเรานะคะเขาสกัดออกมาเพื่อให้ได้สารสำคัญนะคะที่ชื่อว่าโพลีฟีนอล เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าเราคุ้นๆไหมคะในขวดของเราเขียนว่าทีกรีนเก้าสิบเจ็ดแหล่งที่มาของเขาก็คือนะคะสารสำคัญนะคะที่อยู่ในหนึ่งเม็ดแคปซูลของทีกรีนนะคะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าโพลีฟีนอลค่ะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราเขียน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาหน่อยได้ไหมคะนี่คือสูงที่สุดแล้วค่ะในหนึ่งแคปซูลนะคะที่เขาใส่สารสกัดที่สำคัญมากๆนะคะในหนึ่งแคปซูลและในหนึ่งแคปซูลนี้นะคะในหนึ่งเม็ดเนี่ยนะคะเทียบเท่ากับการที่เราอ่ะกินชาเขียวอ่ะเจ็ดถ้วยเลยอ่ะทุกคนนะคะบอกเลยว่าสารสกัดของเขาอ่ะเข้มข้นมากนะคะและที่สำคัญเลยวงเล็บไฮไลท์เลยค่ะชาเขียวของเรานะคะทีกรีนเก้าสิบเจ็ดของเราไม่มีคาเฟอีนค่ะที่เราจะได้ยินทั่วๆไปส่วนใหญ่ชาเขียวทั่วๆไปเป็นยังไงคะทุกคน ก็ต้องมีคาอ่าใช่พี่หงนะมีคาเฟอีนเป็นส่วนประกอบหลักอยู่แล้วนะคะมีเป็นเป็นส่วนประกอบอยู่ในนั้นอยู่แล้วซึ่งส่วนใหญ่อะเขาไม่มีกรรมวิธีหรือวิธีการสกัดที่จะเอาคาเฟอีนออกค่ะทุกคนแต่ของเรานะคะไม่มีคาเฟอีนนั่นหมายความว่าใครก็ตามค่ะที่อาจจะมีปัญหาความดันสูงหรือโรคหัวใจหรือไม่สามารถทานคาเฟอีนได้เราตอบให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมคะว่าเขาสามารถทานทีกรีนเก้าสิบเจ็ดของเราได้หรือได้คะ ได้นะเพราะมันไม่มีคาเฟอีนวันนี้ใครบอกอุ้ยพี่ไม่ชอบกินชาเขียวเพราะมันมีคาเฟอีนบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกเราพวกเราทุกคนอย่างแน่นอนนะคะทีกรีนเก้าสิบเจ็ดนะคะ ซึ่งนะคะต้องบอกอ่าเทียบให้เห็นอย่างนี้ดีกว่าเนาะว่าตามท้องตลาดทั่วไปกับของเราแน่นอนเมื่อกี้ที่ไอซ์บอกไปละนะคะของเราทีกรีนเก้าสิบเจ็ดคือสารสำคัญคือสูงที่สุดละสูงที่สุดเท่าที่จะมีได้และเท่าที่จะทำได้นะคะและไม่มีคาเฟอีนแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะยี่ห้อข้างนอกค่ะทุกคนนะผลิตภัณฑ์ของเขาอะค่ะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชาเขียวที่ทั่วๆไปใครๆก็มีเหมือนกันอะแบรนด์ไหนก็จะผลิตก็จะใส่ชาเขียวประมาณเนี้ยเหมือนเหมือนกันและที่สำคัญเมื่อกี้ที่บอกก็คือมีคาเฟอีนและสารสำคัญของเขาอะซึ่งน้อยมากๆทุกคนที่ไปประเมินและดูไอไป search หาข้อมูลตามท้องตลาดอะบางบางแบรนด์อะทุกคนสารสำคัญอะเขาใส่ได้มากสุดได้แค่ ห้าสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ซึ่งน้อยมากๆนะทุกคนถ้าเทียบกับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะของเขานี่ของเรานี่คือแบบแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดและเหนือชั้นมากๆและที่สำคัญนะคะเรามีงานวิจัยรองรับนะทุกคนนะคะซึ่งแน่นอนค่ะเดี๋ยวนี้และยุคนี้อ่ะใครจะกินอะไรก็ตามคนตระหนักมากขึ้นไหมคะว่าการที่เขาจะกินนะคะชาเขียวดีๆนะคะหรือผลิตภัณฑ์ดีๆอะค่ะเขาก็ต้องมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์แล้วอะไรล่ะที่จะบ่งบอกถึงความมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ว่าของดีจริงนั่นคืองานวิจัยที่ที่อื่นไม่มีแน่นอน นะคะไม่มีใครมาบอกเลยค่ะว่าทีกรีนของเขาชาเขียวของเขาที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเขาอะนะคะมีงานวิจัยรองรับยังไม่เคยเห็นเลยนะแต่มีทีกรีนเก้าสิบเจ็ดของเรานี่แหละนะคะที่มีงานวิจัยมีการพิสูจน์มาแล้วทางงานวิจัยอะค่ะว่าสามารถช่วยได้ตามสรรพคุณที่นูสกินมีอะนะคะเช่นช่วยเรื่องเผาผลาญน้ำตาลในเลือดจะช่วยได้ดีขึ้นมากๆนะคะใครที่เป็นเบาหวานอะใช่ไหมคะการทำงานของอินซูลินเราอาจจะผิดปกติถ้าเราทานทีกรีนเก้าสิบเจ็ดเข้าไปอะนะคะมันก็จะไปช่วยในการทำงานเนาะกระบวนการต่อต้านหรือการทำงานของอินซูลินเราอ่ะก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะคะก็ช่วยเรื่องระดับน้ำตาลนะคะในกระแสเลือดให้กับเราด้วยและที่สำคัญนะทุกคนนะคะเขามีงานศึกษาเลยนะว่าสารสกัดที่เป็นโพลีฟีนอลที่อยู่ในชาเขียวซึ่งมันอยู่ในของเรานะคะ เขามีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตนะคะของเซลล์กลายพันธุ์ที่จะก่อให้เกิดโรคมะเร็งค่ะทุกคนนะคะสุดยอดไหมคะพวกเรากดแปดแปดแปดนะคะให้กับสารสกัดสำคัญที่มาอยู่ในทีกรีนเก้าสิบเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็มีงานศึกษาและก็มีงานวิจัยนะคะและนะคะเรื่องของสรรพคุณอย่างที่บอกเมื่อกี้ทุกคนรู้ไปแล้วเนาะช่วยเรื่องระดับน้ำตาลนะคะและก็ช่วยอีกหลายๆเรื่องเลยค่ะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยให้เราแบบชะลอความชรานะคะใครๆก็อยากดูเด็กดูดีนะคะอ่อนเยาว์ตลอดเวลาคุณทานชาเขียวทีกรีนเก้าสิบเจ็ดของเราช่วยเรื่องนี้ได้นะคะช่วยเรื่องเผาผลาญไขมันได้ด้วยนะคะสามารถนะคะไปช่วยเรื่องระบบเนาะเผาผลาญช่วยให้การทำงานของไขมันในร่างกายของเราอะค่ะมันจะช่วยลดไขมันทั้งหน้าท้องใต้ผิวหนังไขมันในหลอดเลือดด้วยนะทุกคนฉะนั้นนะอันนี้แนะนำเพิ่มเติมใครที่ทาน ที อาร์ มีอยู่อะทุกคนบวกชาเขียวทีกรีนเก้าสิบเจ็ดเข้าไปนะคะจะช่วยนะคะเพิ่มการเผาผลาญระบบเผาผลาญเข้าไปด้วยนะคะการทำงานหรือการลดไขมันของเราที่เราใช้ ที อาร์ มีก็จะเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีกด้วยนะคะและช่วยสมดุลในน้ำตาลนะคะที่ไอซ์บอกไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะและที่สำคัญน่ะชาเขียวทีกรีนเก้าสิบเจ็ดของเรานะต้องพูดชื่อให้เต็มนะทีกรีนเก้าสิบเจ็ดพูดทีกรีนอย่างเดียวไม่ได้โอเคไหมคะเราพิมพ์ทีกรีนเก้าสิบเจ็ดมาหน่อยได้ไหมคะอ่าทีกรีนเก้าสิบเจ็ดของเรานะคะยังช่วยดูแลสุขภาพผิวของเราได้ด้วยนะนะคะเขาจะมีเอนไซม์ไปช่วยละลายคอลลาเจนที่ทำให้คอลลาเจนใต้ผิวหนังของอ่าใต้ผิวหนังของเราอะค่ะที่อยู่ตามร่างกายของเราอะค่ะมีคอลลาเจนนะคะในผิวหนังของเราอะเพิ่มมากขึ้นทำให้เราเป็นไงคะคอลลาเจนเพิ่มก็ดูดีผิวดีสุขภาพดีเต่งตึงขึ้นโอเคไหมคะและนะคะเรื่องสุดท้ายเลยค่ะความปลอดภัยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเราและลูกค้าของเราค่ะนั่นคือตัวทีกรีนเก้าสิบเจ็ดของเราค่ะได้อยู่ในตำราการแพทย์ พี ดี อาร์ นะคะมั่นใจหรือมั่นใจสุดๆค่ะทุกคนใครมั่นใจสุดๆพิมพ์สุดๆๆๆมาเลยนะคะแน่นอนค่ะอยู่ในตำราแพทย์นะคะก็ยังไม่เคยเห็นนะคะชาเขียวผลิตภัณฑ์อื่นๆเขาอยู่ในตำราเล่มนี้เลยนะคะฉะนั้นของเราอ่ะถือครองผลิตภัณฑ์ทีกรีนเก้าสิบเจ็ดที่แตกต่างและดีมากๆและปลอดภัยมากๆนะคะกับการที่เรากินเองบอกต่อด้วยความปลอดภัยมั่นใจแบบขั้นสุดเลยนะคะและสุดท้ายนะคะหลักการเลือกนี้ฝากให้นะคะเอามาจากนะคะนูสกินเลยนะห้าหลักการเลือกการกินชาเขียวให้มีประโยชน์ต่อสุขภาพที่ดีที่สุดห้าข้อนี้นะคะซึ่งไม่ต้องคิดเยอะค่ะไม่ต้องไปเลือกที่ไหนไม่ต้องไปหาที่ไหนเพราะไอ้ห้าข้อนี้นะคะที่เขาบอกมันอยู่ในทีกรีนเก้าสิบเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะ มีทีกรีนเก้าสิบเจ็ดติดไว้ที่บ้านกินเองก็สุขภาพดีนะคะบอกต่อก็ทำให้คนสุขภาพดีพร้อมกับเราก็มีรายได้เข้ากระเป๋ามาด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็แบ่งปันประมาณนี้ค่ะพี่หง
ขอย้ำงานสัมมนากับ โอ ที จี ที่จะเชิญแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จ ถ่ายทอดมุมมองและเคล็ดลับที่ทำให้คุณเป็นอีกคนที่มีพลังชีวิต อิสระ สนุก สุข และสำเร็จแบบส่งต่อไปด้วยกันได้ แล้วพบกันที่งาน New Influencer Series นะครับ